สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการหาเงินดิจิตอลนะครับ เป็นสกุล Dogecoin นะครับ สายฟรีนะครับ เพียงให้เราสมัครสมาชิก แล้วก็เเขาเรียกว่าดูโฆษณานะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญ เอ่อเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ ตามจริงก็สามารถถอนได้หลายช่องทางนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่ามันทำยังไงนะครับ ซึ่งบอกได้เลยตอนนี้มูลค่าของ Dogecoin นะครับ ถือว่าราคาดีมากๆนะครับ ก็เกือบ สอง บาทนะครับสำหรับหนึ่ง Dogecoin นะครับ ซึ่งส่วนตัวแอดมินนะก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมูลค่าของ Dogecoin นะสำหรับหนึ่ง Dogecoin อ่าหนึ่ง Dogecoin นะครับ ตอนนี้มีมูลค่า ประมาณ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ นี่คือมูลค่าของเหรียญ Dogecoin นะครับ อ่าตอนนี้ก็ Dogecoin นะครับ อยู่อันดับที่ประมาณ ประมาณอันดับที่ สิบเก้า นะครับ นี่เลยมูลค่าของ Dogecoin นะครับ แล้วก็อันดับของ Dogecoin นะครับ เราเรียกว่า Dogecoin ก็ได้หรือว่า Dogecoin ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกแบบไหนนะครับ อ่าก็เว็บไซต์ที่จะแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือเว็บนี้เลย coinpayu dot com นะครับ ก็แอดมินเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วล่ะ ในส่วนของ การหาเงินจากเว็บไซต์ Coinpayu นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของการทำเงินนะครับ อ่าก็เว็บนี้สามารถถอนเป็น Dogecoin ได้นะครับ อ่าก็คือเราเลือกถอนเป็น Dogecoin ได้นะครับ อ่าตอนนี้แอดมินก็มียอดประมาณ อ๋อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Dogecoin นะครับ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Dogecoin ตีเป็นมูลค่าไทยบาทก็จะได้ประมาณ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็คือประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ ก็ถือว่า ก็ดีอยู่นะครับในส่วนของ เอ่อการทำเงินจาก Coinpayu นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปสอนไว้ให้วิธีการสมัครเว็บไซต์ Coinpayu นะครับ ทุกคนต้องไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ แต่ถ้าใครสมัครไปแล้วก็ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับ สามารถล็อกอินแล้วก็ ไปทำเงินได้นะครับ แล้วก็สะสมให้ได้ตามขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ถอน ถอนเงินออกได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ Marks Money Online นะครับ ช่องนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับ การหาเงินดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ในช่องนี้เลย Marks Money Online นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ วิธีการหาเงินจากเว็บไซต์ Coinpayu นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือยอดเงิน balance ในส่วนของการคิดคำนวณเป็นเงินนะครับเขาจะคิดเป็นเงิน Bitcoin นะครับก็คือจะคิดเป็นเอ่อเป็นย่อยของ Bitcoin ก็คือ Satoshi นะครับแต่ว่าเวลาเราถอนนะครับเราใช้ปุ่มตัวนี้เลย ใช้ปุ่ม withdraw การถอนนะครับสามารถเลือกถอนได้จะถอนเป็นเหรียญ Dogecoin ก็ได้นะครับ Litecoin Ethereum Bitcoin Cash Bitcoin นะครับ ถอนดอลลาร์เข้าบัญชี Payeer ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น มันมีให้เราถอนหลายช่องทางนะครับสามารถเลือกถอนได้เลย วิธีการทำเงินนะครับก็คือ ให้เราไปที่สามแท็บด้านบนก่อนนะครับคลิกที่สามแท็บ นะครับแล้วก็ เลือกคำว่า View Ads แล้วก็มันจะมีให้เราทำเงินได้สามช่องทางก็คือ Serve Ads นะครับ Windows Ads แล้วก็ Video Ads นะครับ ไปดูในส่วนของ Serve Ads ก่อนนะครับ ว่ามันทำเงินยังไง ตรงนี้ก็คือการ คลิกดูโฆษณานะครับ ตรงนี้คือโฆษณาตรงนี้คือ รายได้ที่เราจะได้รับหลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จนะครับ ก็ดูประมาณสิบวินะครับอันนี้ก็ยี่สิบวิสิบห้าก็แล้วแต่โฆษณานะครับ วิธีการทำ คลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือของโฆษณานะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็มันจะเปิด หน้าต่างออกมาประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เราย้อนกลับนะครับย้อนกลับไปที่หน้าเว็บ Coinpayu นะครับ เราก็จะเห็นเมื่อกี้มันจะมีเป็นเวลานับถอยหลังนะครับเนี่ย เราจะได้เหรียญ Bitcoin ก็คือ Satoshi ขึ้นมานะครับ โอเค เราก็ดูโฆษณาต่อไปนะครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกลับมาที่เว็บ Coinpayu นะครับเราก็จะเห็น เวลานับถอยหลังนะครับก็คือ เขาเรียกว่าดูโฆษณานะครับตรงนี้ก็คือแท็บโฆษณา นะครับ หลังจากที่เราดูเสร็จนะครับเราสามารถปิดแท็บออกไปนะครับปิดแท็บออกไปได้เลย อ่าเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับง่ายๆเลย ก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับเท่าที่เขามีโฆษณาให้เราดูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำเงินนะครับ มาดูในส่วนของ Windows S คืออะไรนะครับ Windows S อ่าก็เหมือนเดิมนะครับคลิกดูโฆษณานะครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นแท็บมันจะมีแท็บวิ่ง แท็บวิ่งตรงนี้นะครับด้านบน เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีแท็บวิ่ง อ่าเราก็แค่รอแท็บ เอ่อวิ่งสิ้นสุดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ กลับมาที่ เว็บ Coinpayu ไหมครับ เราได้เหรียญเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการ ดูโฆษณานะครับ ส่วนช่องทางต่อมา วิดีโอ S ก็คือการดูคลิปวิดีโอนะครับ เนี่ยก็คือให้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็คือ กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดดูคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มันจะมันจะมีเป็น เวลานับถอยหลังนะครับอ่าเราก็เปิดดูวิดีโอก่อนนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลัง แต่เราจะต้องเปิดดูวิดีโอไปเรื่อยนะครับ เวลาถึงจะวิ่งนะครับ ประมาณนั้นเลย อ่าหลังจากที่เวลานับสิ้นสุดนะครับ ให้เราเปิดเว็บไซต์ก่อนนะครับ อ่าเปิดเว็บไซต์ก่อน โอเค แล้วก็กลับมานะครับ เห็นไหม เราก็จะได้เหรียญ Bitcoin นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการหาเงินนะครับ ก็วิธีการถอนนะครับ ไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า withdraw นะครับ แล้วก็เลือกถอนได้เลยนะครับ เราจะถอนเป็นสกุลอะไร ถ้าเราต้องการจะถอนเป็น Dogecoin ใช่ไหม เราก็เลือก Dogecoin ที่ถูก Dogecoin ก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่าง กดที่คำว่า confirm อ่าแล้วก็ กดที่ withdraw นะครับ แล้วก็ไปกด เอ่อเขาอาจจะให้เรากดลิงก์ยืนยันในอีเมล หรือว่าให้เราไปเอารหัสที่อีเมลมาใส่นะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับอ่าเราก็นำรหัสที่อีเมลมาใส่นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะถอนนะครับ ทุกคนต้องใส่ ที่อยู่ Dogecoin ก่อนนะครับ ทุกคนต้องมีกระเป๋าในการ รับเงิน Dogecoin นะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจในส่วนของ วิธีการรับเงิน คอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนวิธีการ ใส่ที่อยู่รับเงินนะครับ โอเค ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปสอนสมัครเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ไปดูตามนี้เลย